ไม่เป็นไรนั่งอยู่กับพ่อหมดเนี่ย ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 มีนาคม ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมเพื่อนปกาเกอะญอ ที่ในหมู่บ้านครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมลูกหลานก็จะกลับมาบ้านกันพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้ก็เลยจะมีประเพณีผูกข้อมือสู่ขวัญนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมจนเสร็จพิธี เพราะว่าต้องรีบเดินทางเข้าเชียงใหม่เหมือนกันครับ ชนแก้วชนแก้ว
มันเด่นนั่นกะ
ก็เรียกอะไรนะฮะ
บัดเดี๋ยวนี้
สี สีเนี่ยเดี๋ยวสี
ซิ
สี
อ๋อซิอ๋อซิปากยอ
สี
อ๋อสีปากญอ
โอเค
แล้วทำพิธีปากญอ
อืม โอเค
ที่นี่นะจะ
พี่เคยคนโต
คนเก้าคนโต
พี่คนเนี่ยโคเก้าแหละ
อ๋อครับครับ
นี่เคย นี่คนโตมันเนี่ย นี่เคยทางเมียคนโตมันน่ะ
อ๋อแล้ว อ๋ออยู่ตอนนี้อยู่ในโลกมืดไปโดนลายตาถึงเสียฮะ
จู่
จู่ๆมันก็เสีย
มันก็เสียทีแรกนี่ไปโดนเขาผ่าพื้นกระเด็นใส่กันประมาณนั้น
อ๋อที่แรกผ่าปืนกับเบน
เคยไปที่โรงพยาบาลไปที่หลายที่
อ๋อไปโรงพยาบาลหลายแห่งก็ไม่หาย
ลุยฟังกัน
เขาเรียกอะไรอ๋อชิชิชิ
สีสี
ซิซิ
สี
ซิ ซิอ๋อโอเค
นี่คนนี้ก็
ยาเราจะไปทางห้วยตอง
ปกติออกจาก
หรือว่าจะไปทางไอ้กิ่วโป่งดีครับ
ไปทางเกียวปงดีกว่า
กิ่วโป่งดีกว่านะ
เกียวปงดีกว่าแล้วก็พูดถึงว่าขึ้นมาจากทางลัดมันก็ไม่ทางไม่โหดด้วยเหมือนกันทางไม่ได้คดเคี้ยว
อ๋อ ครับครับ
จะอย่างน้อยๆจะขึ้นยากตรงที่ ตรงเนี่ยที่เทลกะที่เดียวจุดนั้นนะพูดถึงว่า
อ๋อ
ถ้าผ่านไปนั้นโลดเลยโลดไปถึงนั้นนะ
อ๋อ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 
ผ่านไปน้ำส้มแล้วก็ไปกิ่วผัดเผ็ดกิ่วเผ็ดก็ห้วยขมิ้นมันจะมีทางแยกที่ห้วยขมิ้นไปทางซ้ายขวามือที่ลงที่แม่สามารถ
อ่า อ๋อ อ๋อ
ขึ้นที่หนองเขียว
อืม
แล้วก็แล้วแต่จะเลือกทางไปทาง กิ่วมะขาป้อมนี่จะไปทางขวามือก็ไปลงที่แม่จาเนาะแม่จา
เอากิ่วมะขามป้อมไปเลย
กิ่วมะขาป้อมแล้วก็จะไปที่แม่คอไปที่แม่สุรินน้ำตกแม่สุริน
ออกดอยแม่วูคอ น้ำตกแม่สุรินทร์
ไปที่ คงจะออกไปนี่ก็คงที่
แล้วตัวแม่สุรีแล้ว
แม่ยวม
ทุ่งบัว
ก็ทุ่งบ่อ
อะไร
ตอง
ตอนนี้เนาะ
ไปทุ่งบัวตองไปเรื่อยๆ
ทุ่งบัวตอง ขุนยวม
ทะลุขุนยวม
บ้านพัฒนาปู่กู
ปูกู
บ้านปู่กู
นางิ้ว
อ่า
รู้หมดแถวหน้าบ้านใหม่ก็จะมาอยู่ที่ประเทศจีนอยู่นั้นก็อพยพลงมาเรื่อยๆโดนลุกรานจากจีนเนาะ
ฮะฮะอ๋อ อ๋อฮะ
ลงมาเรื่อยๆก็เลยพูดถึงว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆก็คงจะพึ่งเกี่ยวกับนี่จารีตประเพณีเผ่าพันธุ์เนาะโดยเฉพาะผูกข้อมือเรียกขวัญเนี่ย
อืม
ก็เลย ถ่ายทอดสืบทอดมาถึงปัจจุบัน
ก่อไฟมันมีกระบอกเป่าไหมครับกระบอกเป่ามีไหม ไม่มีใช่ไหมแต่บางที่เขาก็มีกระบอกเป่าใช่ไหม
มี
อ๋อไม่มีนะ
จะเดินไปซื้อแบกกันไรได้พี่เลยพี่ไปกันหรอก พี่กันเลย
โอ้โหเรือนแบบนี้ที่ไหนจะสุขเท่าเนาะ มีบ้านแบบนี้นี่มีความสุขที่สุดแล้วอยู่ที่นี่ คือมัน นอนอยู่ข้างๆเตาไฟนี่โอ้โห
เจ็บไข้ได้ป่วยหนาวเป็นหนาวเป็นอะไรก็
ใช้ไฟเนี่ยรักษาเลยเนาะ
ทำเผ่าพันธุ์
อันนี้ บุหรี่ไม่ใช่กัญชานะ
บุหรี่
บุหรี่ไม่ใช่กัญชา
บ่ใช่กัญชาเด้อ
เออ
เขาสูบตั้งแต่ อายุ
อายุ
13 ปี
อ๋อ13 ปี
บัดนี้ก็ ถือ โอซีเจแล้วนะ
โอซีเจ บางคนอาจจะมองว่า ฟืน มีควันเยอะนะฮะ คนในเมืองก็จะใช้ถ่าน แต่ปากากะยอของเราใช้ฟืนเพราะนอกจากจะให้ ความร้อน แล้วยังให้แสงสว่างอีกด้วยแต่ถ้าเป็นถ่านเนี่ยเราจะได้ความร้อนอย่างเดียว เราจะไม่ได้แสงสว่าง อันนี้เราได้ทั้งแสงสว่างในชีวิตเนาะ แล้วก็ได้ทั้งความร้อน
น้ำแข็งนี่นั่นน่ะอย่าม้อย
โอ้โหดีมากเลยครับนี่ วิถีชีวิตของ พี่น้องปากากยอนะ ผมไม่ได้มาสัมผัสเลยมาอยู่นี่5 ปีแล้วอยู่แต่บ้านตัวเอง โอ้มาดูมันมีอะไรที่ น่าสนใจเยอะเลยครับ เข้าไปยืนดูหน่อยใกล้ๆหม้อ โอ้นี่นะฮะหม้อขนาดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นหม้อใหญ่ขนาดนี้ครับ
เขาขุดนาอยู่อ่ะ
ยังขุดนาอยู่ แม้ตาไม่เห็น
แม้ตาไม่เห็น
แต่สัมผัสได้ ตั้งแต่โอ้10 ปีแล้วเหรอตั้งแต่ตาเสีย
50 กว่า
10 ถึง 10 ปียัง
14แล้วนะ
14 ปีแล้วที่ตาเสีย
ตาเสียนี่52นะครับ
อ๋อ ตั้งแต่ตาเสียจนกระทั่งถึงวันนี้คือ10 กว่าปี
14แล้ว
14 ปี หลังจากที่ตาเสียแล้วมีลูกอีกกี่คนครับ3 คนหลังจากนั้นมีลูกเพิ่มอีก3 คนนะ โอ้แสดงว่าสายตาไม่เป็นอุปสรรคกับความรักนะครับ
Ba thola sa me ki la le vi wa.
ต้มหัวหมูให้เสร็จ ก็จะทำพิธี ผูกข้อมือรับขวัญนะครับ เพราะว่า
กินข้าวก่อนไหม กินข้าวก่อน
เนี่ยผมกำลังดูว่าผมจะกินได้ไหม หรือว่าผมจะไปก่อน เพราะว่ามันมีงานด่วน ผมกลัวว่าไปกลางทางเนี่ย มันจะเจอไอ้พายุ แค่นั้นตอนเนี้ย ต้องรีบเข้าเชียงใหม่ด่วน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ